วันนี้มาตัดหญ้านะครับทั้งวันเลย เมษาพาไปดูได้สวยป่ะตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อน ขายนะขายใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรตามป้ายนี้เลยว้าว เย็นๆพระอาทิตย์กำลังจะตก เพิ่งตัดหญ้าเสร็จใหม่ๆนะครับ
กระโดดน้ำลงไปเลยได้ไหม
กระโดดน้ำเลยเหรอ สวยๆเลย ล้อมรั้วไว้แล้ว ปลูกต้นไม้ไว้แล้วบางส่วน ดินก็ถมไว้แล้ว
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนู้น
เพื่อนบ้านเราก็มีนะ นี่แปลงข้างหลังนี่ พี่เขาเพิ่งจะกลับไปเมื่อตะกี้มาตัดหญ้าเหมือนกัน ตรงนี้ถมดินไว้สร้างบ้านนะครับเป็นเนินหน่อยนึง นี่ช่วงเย็นนะครับประมาณสี่โมงพระอาทิตย์กำลังจะตก
พ่อ
เอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ
ได้
ตัด
นอนเหรอ
ตัดหญ้าแล้วนั่งสบายใช่ปะ นี่ด้านหลังนะนี่ลงถังแซกไว้ให้แล้วทำห้องน้ำได้เลย
เออ
ไอ้
นอนก่อนนะ
บรรยากาศ
พ่อ
รอบๆต้นนั้นขนุนนะครับ
พ่อ พ่อ พ่อ
ข้างหน้าเสาไฟฟ้ามีแล้วนะน้ำประปามีแล้วนะ
ดูนี่ พ่อ พ่อดูสิ
อุ้ย เอางี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
บ๊ายบายท่านผู้ชมเลย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสนใจติดต่อมาได้นะ
นะ
สวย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 ให้ดูอีกรอบนึง หนองหญ้าไซสุพรรณบุรีนะครับผมหนึ่งหนึ่งไร่ สี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับผมราคานี้พร้อมโอน
สวัสดี มานี่หน่อย
สวยๆเลยสวยๆเล
มานี่หน่อย
ย อ่าบ๊ายบายนะครับ